นี่ ตัวนี้ພໍດີແຊບເລີຍນີ້ ອ່ອນໆ ຕົ້ມ.
กินกับอันแม่ ปาด งามดาดีเนาะลูกเนาะ
งามมาดี
อุ้ย งาม มามื้อนี้ก็กราบทักทายสำบายดีจ้า FC เบิดสุขุสุคนเนาะ กะมาพ้อกับแม่น้องโชคพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตอนนี้แม่น้องโชคก็อยู่จันทบุรีพี่น้องเอ๋ย หาลางคนกะถามแม่น้องโชคว่าบ่เห็นค่อยลงคลิปเนาะ แม่น้องโชคกะกราบขอโทษขออภัยนำ FC ทุกคนเนาะ ที่ว่าบ่ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ๋ยเนาะ เนื่องจากว่ามีปัญหาหลายอย่างแน่พี่น้องเอ๋ย กะโทรศัพท์แม่น้องโชคก็คือเว้าเลยพี่น้องเอ๋ย หลังจากไปซ่อมมากะ สัญญาณก็บ่อยากค่อยอยากดีเท่าใดหั้นนะ กะยังอิหยังต่างๆอยู่ แม่น้องโชคกะยังอันนี้อยู่เนาะ แต่ว่าหลังจากมื้อนี้ไปแม่น้องโชคก็จะได้ลงคลิปเป็นปกติแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ หลังจากเตรียมเวียกงานอิหยังเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะ แม่น้องโชคก็ได้กระทงมาพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้สิไปหาอยู่หากินนะ รอบแลงมื้อนี้ไปกับน้องโชคพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าส่วนพ่อน้องโชคเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วงานเทื่อนะ ก็อาจสิไปนำเป็นบางช่วงซั้นดอกเนาะ แต่ว่าแม่น้องโชคก็ก่อนไปแม่น้องโชคก็อยากกราบขอบคุณเนาะ FC ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโชค บ่ถิ่มบ่ปาแม่น้องโชคตลอดมาพี่น้องเอ๋ยเนาะ คอยให้กำลังใจหรือว่าคำแนะนำดีๆให้แม่น้องโชค แม่น้องโชคก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่น้องโชคเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าแม่น้องโชคกับน้องโชคสิได้หยังกินแลงพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เนาะ ไป เดี๋ยวไปเลาะนำกันซั้นดอก
สวัสดีเด้อ
เดี๋ยวน้องโชคเว้าเป็นความไทยนะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโชคสิไปไสลูก
ไปเก็บผัก
เก็บผักอยู่ไสลูก
หึ ผักหาดพุก
<laughs> น้องโชคก็ได้เนาะ น้องโชคบ่คิดฮอดอูบ่ลูก
เนอะ
น้องโชคมาทำงานบ่
ทำงาน
ม่วนบ่อยู่นี่ลูก
ม่วน
ม่วนแฮงบ่
ม่วนแฮง
โอ้ย ม่วนแฮงน้องโชคว่าเนาะ ไป โอเค ทางไหนเก็บผักลูก ย่างไป ไปย่างเลย บรรยากาศรอบแลงพี่น้องเอ๋ยเนาะ หาลางคน FC ก็ถามแม่น้องโชคว่าแม่น้องโชคบ่ได้บ้านหลังเก่าบ่ บ่ พี่น้องเอ๋ย แม่น้องโชคจะอยู่หลังตัวพู้นเนาะ แต่ว่าหลังนี้ก็คนที่เพิ่นมาเพิ่นอยู่นะ แต่ว่าเพิ่นหลังจากเพิ่นกลับแล้ว เพิ่นให้แม่น้องโชคจะสิได้ย้ายมาอยู่นี่เนาะ แต่ว่าเลินตัวนี้ก็สิเป็นเลินที่ว่าแม่น้องโชคสิปลูกผักพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าเจแม่น้องโชคเพิ่นสิให้แม่น้องโชคปลูกผัก ป๊าด ข้อยละดีใจคักพี่น้องเอ๋ย แนวผักเพิ่นก็เอาให้ซั้นดอก สองสามถุงเนาะ เดี๋ยวถ้าว่าแม่น้องโชคย้ายมาอยู่พี้แล้ว แม่น้องโชคจะสิได้ลงมือปลูกหรือว่าอิหยังต่างๆเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ แต่ว่าผักกะมีเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ ผักตำนินที่ว่าแม่น้องโชคเคยเก็บแต่ละเทื่อนะ เห็นบ่ เครื่องเก่าที่ว่าปลูกไว้ก็ยังหลายอยู่ โอ้ ยอดตำนินก็งามงามพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บไปลวกกินมื้อแลง แต่ว่าหมากพริกก็เป็นได้เนาะ หมากพริกกับหัวหอมก็ยังเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ผักที่ว่าพ่อน้องโชคเพิ่นปลูกนะ นี่ อันนี้เป็นผักแพวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักนางตู้ พ่อน้องโชคเพิ่นปลูกปาแต่พุ่นแหละ นี่เพิ่นกล้าต้นทุเรียน ป๊าด เกิดให้เพิ่นเสยพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งแน่ ใหญ่ปานนี้แหละตัว พุ่น นี่ พ่อน้องโชคเพิ่นกล้าซั่นดอก ป๊าดโต โอ้ ผักก็ยอดงามบ่ดี นี่ ผักตำนินพี่น้องเอ้ย อยู่ในหน้าบ้านที่ว่าแม่น้องโชคอยู่นะ เดี๋ยวที่เก็บผักตำนินก่อน ตำนินแต่ว่าตำลึงแหละ ยอดงามอะดีพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นยังอยู่ในช่วงเวลาอันเฮ็ดเล้าใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อน้องโชคเพิ่นก็ได้ซ่อมเล้าอิหยังต่างๆแหละ เพราะว่าพื้นมันบ่ค่อยดีนะ ป๊าด ยอดงามบ่ดีพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ก็อาจสิเป็นหูเป็นตาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้จกคลองหรือว่าอิหยังต่างๆ มันดีเรียบร้อยนะ ป๊าด เลินที่ว่าแม่น้องโชคสิปลูกผักพี่น้องเอ้ย มักบักคัก แม่น้องโชคก็ได้ดีใจเนาะ เพราะว่าแม่น้องโชคเป็นคนมักปลูกผักหั้นนะ แต่ว่าก็กล้าเบี้ยอันหอมจีนไว้อยู่นะ หอมเปรย์นะ แม่น้องโชคไปตลาดแล้วก็ซื้อมากินนะ แม่น้องโชคก็ตัดฮากแล้วก็แช่ไว้เนาะ เดี๋ยวมันถอดยอด แม่น้องโชคก็สิเอามาปลูก ปลูก น้องโชคจอมดื้อกระเด็นอยู่ ผักตำนินก็งามงามพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งยอด เดี๋ยวหลังจากเก็บผักตำนินแล้วก็เลาะต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะนำป่าทุเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศยามแลงนะ แต่ว่าทุเรียนก็งามดีได้ปีนี้กะ เพิ่นเริ่มจะสอยดอกหรือว่าอิหยังต่างๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ต้นก็งามนะ โอ้ โอ้ น้องโชคกะ ป๊าด มาเห็นอีกยอดตำนินพี่น้องเอ้ย โอ้ ยอดงามอะดีแม่ นี่ เพราะว่าเพิ่นขึ้นต้นไม้เด้ ດຽວມາເກັບຍອດບັກຫະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ຍອດບັກຫະເພິ່ນກະຖາງນຳໃນຕະກີ້ຫຼາຍໆ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຖາງນີ້ມັนจะขึ้นก้อนขึ้นไม้ว่าซั่น ยอดจะงามแน่พี่น้องเอ้ย นี่ ยอดอันนี้ใส่อ่อมหรือว่าใส่แกง ໂອ້ ງາມໆ ນ້ອງໂຊກເຫັນ ນ້ອງໂຊກເດັດເລີຍລູກ. ໂອ້ຍ ເອົາແບບຄືເອົາຫຼັບເອົາໃນແທ້ເນາະ.
ແມ່
ໂດຍ ໂອ້ ງາມ ໂອ້ຍ ນ້ອງໂຊກເກັບຜັກກໍເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ງາມດາດີເນາະລູກເນາະ.
ງາມດີ
ໂອ້ຍ ງາມດາດີ ນ້ອງໂຊກເພິ່ນວ່າ. ໂອ້
ຍ
ມາເກັບເທື່ອດຽວຫຼັບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງໂຊກເຮັດ.
ນີ້ກໍເບິດນີ້
ລາວເອົາ ລາວເອົາ ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ.
ເອົ້າ
ງາມດາດີບໍ່ນີ້ລູກ?
ເອີ ງາມແລ້ວ. ອຸ້ຍ ແມ່ ໃຫ້ນ້ຳກຸຍເອງກູກິນ ພໍດີກິນ
ພໍດີກິນ. ປາດ ຮູ້ຈັກຄຳວ່າພໍດີກິນ ນ້ອງໂຊກໄດ້.
ອຸ້ຍ ແມ່ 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 ມັນຄືເບື່ອ.
ໃສ່ລູກ
ນີ້ ແມ່
ງາມອີ່ຫຼີ ເອົາຍອດເຕັມເລີຍ.
ແມ່ຄືເບື່ອ.
ເກັບເລີຍ. ຜັກໃຫ້ໃສ່ອ່ອມປາເດ້ ແຊບ.
ຕາຍແລ້ວ ແມ່ ເອົາແມ່ ມັນດີບໍ່ລະ ເອົາ ເອີຍ ນີ້ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ
ໃສ່ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ມັນມີແຕ່ຍອດລັວໆນະ. ໂດຍລູກ. ອຸ້ຍ ນ້ອງໂຊກກໍເກັບຜັກກັນຕັ້ງແຕ່ເອີ້ນ ເຫັນລູກ ເຫັນແນວນີ້ເດ້ ຍອດອ່ອນໆ ຂຽວໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ອ່ອມປານີ້ ໂອ້ຍ ຄັກເລີຍນີ້ ຍອດມະລະນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ມີໝາກນະ ກຳລັງຂຶ້ນ ເພາະວ່າເຮົາຖາງ ເຮົາຖາງແລ້ວມັນຈະມີ. ໂອ້ຍ ນ້ອງໂຊກກໍເອີ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍລູກ.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ປາດ ຍອດໂຕນີ້ກໍນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອ່ອນໆ. ກິນກັບອັນແມ່ນ້ອງໂຊກນີ້ ມັກກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າກໍອ່ອມໃສ່ປາດຸກນະ. ນີ້ ຫາແຕ່ຫຼາຍຄົນກໍມັກແບບບໍ່ຄືກັນນະ. ຄັນແຕ່ວ່າກິນຍຸບແກງໜໍ່ໄມ້ຂົມໆ ອຳລຳຈັກໜ່ອຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຄັກເລີຍ. ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງໂຊກຈະບໍ່ກິນສົດແບບນີ້ນະ ເຮົາຈະລວກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວກໃສ່ນ້ຳຮ້ອນ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາກິນ ເພາະວ່າເວລາເຮົາລວກ ນ້ຳຂົມມັນຈະອອກນະ ນ້ຳຂົມມັນຈະອອກ ມັນກໍຈະແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຂົມບໍ່ຫຼາຍເດ້ເນາະ. ຄັນຖ້າວ່າເຮົາໃສ່ແບບນີ້ ເຮົາຕ້ອງໃສ່ແບບພວກແກງບໍ່ຊີ້ ແກງປາດຸກ ແປວ່າຫຍັງຊີ້ນະ. ນີ້ ງາມອີ່ຫຼີ.
ເມືອໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ປ້າ ສວນເມືອນ້ອງໂຊກນະ ພໍເກັບກໍເກັບໄກໆນັ້ນນະ ເມືອແຫຼະ ຜູ້ ນ້ອງໂຊກ ບໍ່ໄປບໍ່ລູກ? ໄປແລ້ວ ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພໍ່ນ້ອງໂຊກເລີກວຽກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ ກຳລັງເລີກວຽກ
ກຳລັງເລີກວຽກ. ພໍ່ນ້ອງໂຊກຮູ້ສຶກວ່າເພິ່ນອ້ວນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນອ້ວນແລ້ວກໍເພິ່ນໂກນຫົວເດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນບວດນຳທາງຕາເພິ່ນ. ປ້າດ ທຸລຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມແຮງດີນີ້ ແຕ່ວ່າກຳລັງຈະອອກຜົນອອກໝາກນະ. ນີ້ ດຽວຊິຍ່າງໄປເບິ່ງຜັກຂ້າງໜ້າ ໄປ ພໍ່ນ້ອງໂຊກເພິ່ນພາໄປ. ແມ່ນ້ອງໂຊກກໍໄປໄກໄດ້ ກໍບໍ່ກ້າໄປເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢ້ານຄືກັນນະ ຂ້ອຍກໍໄດ້. ພໍ່ນ້ອງໂຊກເພິ່ນຊວນມາຍອດຂ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ ປ້າ ຍອດຂ່າກໍອອກຫຼາຍເດ້ ແຕ່ວ່າໃບມັນກົກໃຫຍ່ຫຼາຍ ແຕ່ມັນຢາກຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແກ່ແລ້ວ ປ່ຽນຍອດ.
ແຕ່ວ່າຕົ້ມຫຼືວ່າກິນກັບນ້ຳພິກເນາະ ກໍແຊບ. ແຕ່ວ່າຫາກິນກະຫາງ່າຍຢູ່ງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່ອນແມ່ນ້ອງໂຊກຢູ່ນະ ຄືແຕ່ກ່ອນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຕອນໃນຊ່ວງນີ້ກະແມ່ນ້ອງໂຊກຈະບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາໄປປານໃດນະ ເພາະວ່າໃນຊ່ວງທີ່ວ່າວຽກ ວຽກກະນັ່ງຫຼາຍວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ປ້າດ ນ້ອງໂຊກເພິ່ນເກັບເລີຍ ແຕ່ວ່າເມື່ອເຮົາ ດຽວນ້ອງໂຊກຊິດຶງເອົານະ ເພາະວ່າເຮົາຈະເອົາເພື່ອໄປຫຼອກອີກ. ນ້ອງໂຊກຊິດຶງເອົາບໍ່? ນີ້ ນ້ອງໂຊກດຶງໄດ້ເສີຍບໍ່? ເອົາ ຖື ຖື ມັນຈະອອກໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ຕົວນີ້ ນີ້ນະ ນີ້ ນີ້ ເອົາແມ່.
ພໍເຮົາເພື່ອຈະໄປຫຼອກອີກເດ້ເນາະ.
ເຂົາຍັງໄມ່ງອດຕໍ່ຕີ
ງອດໃຊ່
ງອດທີ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ ຕົວນີ້ຜູ້ທີ່ແຊບເລີຍນີ້ ອ່ອນໆ ຕົ້ມ.
ນີ້
แม่แม่
นะ
ให้ดูจะได้ไง
ไปแม่ แม่เด้อ
เอาแม่ เอาแม่ เอา แม่ตัวนี้ยิ่งงาม
ทางน้องโซก็เก็บเนาะ
โอ้ชุ่มชุ่ม พ่อพ่อเอ้ย โอ้
ว่าโลกบ่ขึ้นบ่
ไม่หนีสุด พ่อ พ่อนี่
เออเอาลูกลูกเอาลูก
เอาอะไรเอาให้แน่นี่ เอาให้แน่นี่นะให้ยาวๆเอาให้แน่นี่ เอา เอออย่าเอาแล้ว
น้องสุกมาเบเห็นหน่อไม้พี่น้อง
เอาลงใหม่เลย
อยู่ไสลูก อยู่ไสหน่อไม้ใหญ่อะ
ไม่ไง เออแล้วก็กัน นี่ พี่ ตัวนี้ไง
หลังจากเก็บค่าแล้วก็เลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยผู้ทางน้องสุกให้พ่อเพิ่นอุ้มผู้ไรคันว่าไปก็แม่น้องสุกเพิ่นก็แล่นเอาซะดอกคันเห็นพ่อแล้วก็ให้พ่ออุ้มเพิ่น ตอนนี้การน้องสุกก็ได้ย่างมาฮอด ตอนนี้การน้องสุกอะย่างมาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่บอนอยู่กะเดี๋ยวน้องสุก ฮอดแล้วก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวน้องสุกเอาผักออกก่อนเนาะ
กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ดูสิเป็นยอดข่า น้องสุกตัดขาย ยอดข่าหลายๆเติบเนาะ น้องสุก
ให้เราใหม่ไงทำไม
แนวมากน้องสุก ตัวนี้ก็เป็นผักตำนินแล้วก็ผักมะขามป้าดยอดงามมาดีพี่น้องเอ้ย นี่ยุบแกงหน่อไม้คือสิคักเนาะเดี๋ยวน้องสุกจะปอกลำข่านะแล้วก็ต้ม แล้วก็ลวกพี่น้องเอ้ยเมนูวันแรกนี่ก็คือสิเป็นลวกผักแล้วก็ตำแจ่วซะดอก เดี๋ยวเราสิลอกรอดข่าก่อน ยอดข่าเขาต้องโรย
ขอเอาหมด
เอาตรงอ่อนๆกินแห้งแซ่บหน่อย นี่ ຄ່ຳມາແລ້ວก็เสียงนกหนูฮ้องกะแบบเดียวกันกับอยู่บ้านพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องโชคจะมาล้างก่อน ตอมออกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ยอดอ่อนมันหวานเลยนะ ล้างเทิงผัก แม่น้องโชคจะลวก ลวกแล้วก็ตำแจ่ว หากที่จริงนะแจ่วก็มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กินได้เลย มีแต่ลวกผักนี่แหละ
เอาล้างของแกมาหน่อย จะทำคลิปไม่ใช่หรือ เราจะไม่ขอ ทำไมไม่กล้องเธอหรอ
ไม่เป็นไร
มันจะได้คึกคื้นไง
คนแต่หลายคนก็อร่อย โอเค ปาด กับข้าวแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ อาหารก็ประมาณหลายอย่างเติบอยู่เด้ ตัวนี้ก็สิเป็นอันขั่วเนื้อหมูใส่ผัก น้ำพริกกะปิเนาะ เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยตั้งแต่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นลวกผักที่ว่าแม่น้องโชคหามามื้อแลงมื้อนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นปลา ปลาที่ว่าอันเจ๊เด้อเฮียแม่น้องโชคและเจ้านายแม่น้องโชคเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาให้ นี่ โตบักใหญ่ บ่เคยกินดอกแม่น้องโชค ก็พอเห็นปลาแล้วก็ว้าว ว่าซั่น โตบักใหญ่คักเนาะ โอเค กินกับข้าวแลงแม่น้องโชคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
ปี ก็กันเนาะ
ข้าวคือหลายคัก แต่เดี๋ยวให้พ่อน้องโชคก่อน ข่อยบ่เจริญอาหารปานใดโดดแลง กินข้าวบ่ค่อยหลาย
ข่อยสิมาเจริญดีฮะ น้ำหนัก 67 ละ
ผักข่อยมัก ขมอำลำ ดีต่อสุขภาพเลยเนาะ
ชิมดิ
เดี๋ยวเอาน้ำซุปมาเอาลูก
พ่อกลัว ลิ้นเขาผิดปกติหรือเปล่า
อือหือ
อื้อหือผิดปกติอย่างไรแรง
เป็นไร
<coughs> จะรู้ลองจิ้มดู โอ้ยไส้ขาดตรงนี้มึง
เผ็ดเหรอ ไม่น่าเผ็ดนะ
<laughs>
อือหือ
ไม้ผม ไม่น่าเติมเกลือเลย เหมือนมันขาดอะไรสักอย่าง
เอาลูก
ไอ้เพชร
แซ่บปะ
เอาขึ้นปลาเลย
โอ้ยวะ แม่งไม่ตีดีกู ต้องแหลกหมด เป็นอะไรนักหนาปักฟืนปักไฟอยู่นี่ไม่ค่อยจะติด ว้ายร้อน
เอาไปตีป่ะ
อ้าวมันลงก็ไม่ติดนี่
มันเสียหรือเปล่า
อ้าว
ตำลึงนะ
ปลั๊กนู้นยังอยู่นู่นไป
เนี่ยปลั๊กนี้ มีสองปลั๊กไม่ใช่
ปลั๊ก ไหนอ่ะ ไปนู่นหมดเลย
ก็พัดลมมานี่ แล้วก็ขยับมานี่เดี๋ยวผมขยับให้
กาในเวลานี้แม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าคลิปนี้ก็แม่น้องโซก็สิขอปิดไปก่อนเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าเราจะพบกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องโซให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้แม่น้องโซก็ได้มีกำลังใจในการคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ช่องของแม่น้องโซให้เด้อพี่น้องเด้อ